มาตามนัดครับฟานไดค์โอเคต่อสัญญาหงส์อีก 2 ปีครับ ปรบมือกันสิครับแฟนหงส์ครับจะรออะไรครับรอใครมาตัดริบบิ้นกันเหรอครับเมื่อเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเองมีการประกาศยืนยันการต่อสัญญาฉบับใหม่ของสุดยอดกองหลังอย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่นักเตะนั้นกำลังจะหมดสัญญาในช่วงจบฤดูกาลนี้ซึ่งแน่นอนว่าการต่อสัญญาในครั้งนี้ของตัวทางเฟอร์จิล ฟานไดค์เองจะได้รับค่าเหนื่อยเทียบเท่ากับโมฮาเหม็ดซาลาห์ครับจากเดิมที่รับอยู่ที่ประมาณ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็จะเพิ่มเป็น 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยด้วยกันนะครับขณะที่ทำเนียบผู้เล่นครับที่มีค่าเหนื่อยสูงสุดของทีมครับในปัจจุบันนอกเหนือจากฟานไดค์และซาร่าก็มีทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับที่รับอยู่ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แอนดรูโรเบอร์สัน 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อลิซงเบเกอร์อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ไรอัน กาเฟนแบกและเฟเดริโก เคียซ่ารับอยู่ที่ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ส่วนดิเอโก โชต้าและก็ดาวิน นูนเยสนั้นรับอยู่ที่ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โกดี้กักโปกับทางโดมินิกโซบอสไลรับที่ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขณะที่ลุยส์ ดิอาซรับเพียงแค่ 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับมิน่าเลยครับมีข่าวอยากจะย้ายทีมมาอยู่บาร์เซโลนาจังส่วนคนอื่นๆเองก็มีทางวัตรุเอนโด 50,000 ปอนด์โจโกเมส 85,000 ปอนด์เคอร์ติสโจน 15,000 ปอนด์และอิบราฮิมาโกนาเต้ 70,000 ปอนด์รวมไปถึงคอสตาสซิมิกาก็มากกว่าที่ 75,000 ปอนด์ด้วยกันนะครับแล้วเพื่อนๆเลยครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับเมื่อทางเฟอร์จิล ฟานไดค์นั้นต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อยและรวมไปถึงค่าเหนื่อยของผู้เล่นที่ได้มีการเปิดเผยออกมาด้วยแหม่มองว่าทางตัวของลุยส์ ดิอาซนั้นรับน้อยไปมากเกินจริงหรือเปล่าครับอันนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ